สวัสดีจ้ะทุกคน คุณยายไม่ได้ทำลงนานเลย ไม่ได้หายไปไหนหรอกก็ พยายามทำสูตรให้มันแน่นๆเนาะก็ไม่ได้หยุดทำสูตรหรอกก็ทำไปเรื่อยๆพอดี เริ่มสูตรเริ่มจะเข้าที่แหละก็เลยเออเอามาลงให้ทุกคนดูเนาะ ก็วันนี้คุณยายก็จะใช้สามสูตรที่มันเข้าดีเมื่องวดที่แล้วก็เข้าดี ก็เข้าดีกับทุกงวดแหละมันอยู่ที่เราจับ คู่ว่ามันจะจับคู่ถูกไหม ก็สูตรก็ตามนี้เลยถ้าใครอยากได้ก็ ก็แคปหน้าจอไปเนาะ ก็เนี่ย ก็ตามนี้เลย สูตรประมาณนี้เลยทีนี้พอรอบนี้เนี่ยคุณยายก็ทำไปเรียบร้อยแล้วก็คือ ก็ได้ ได้ประมาณนี้ ก็คือ บวกมาแล้วก็จะได้ ศูนย์ห้า สูตรสองได้ ห้าหก พอสูตรสาม เราเอาแสนเดินเอาแสนเดินได้ศูนย์หนึ่งสอง รอบนี้ตัวเลขค่อนข้างจะ เหมือนออกเหมือนงวดที่แล้วหรือสีงวดที่แล้วเข้าศูนย์ศูนย์ตรงๆเลยมาสามตัวได้ห้าศูนย์ศูนย์ รอบนี้คุณยายก็จับคู่ไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ ประมาณนี้เลย ก็จะได้คู่เด่นประมาณนี้เลย สี่คู่ชุด ไปกลับนะจ๊ะทุกคน ขอให้โชคดี